ปัจจุบันกิจการประเภท SME ของไทยคิดเป็น95%ของธุรกิจทั้งหมด และมีการจ้างงานใน SME กว่า50%ของธุรกิจทั้งหมด แต่ที่ผ่านมาจะพบว่า SME ส่วนใหญ่ต้องประสบกับปัญหาด้านการตลาด แรงงาน เทคโนโลยีทางการผลิต รวมถึงปัญหาการเข้าถึงแหล่งเงินทุน เนื่องจากไม่มีแผนธุรกิจที่ดี ขาดหลักทรัพย์ค้ำประกัน และขาดประวัติการชำระเงินของกิจการใหม่ ทำให้กลายเป็นอุปสรรคในการพัฒนาธุรกิจและทำให้เติบโตได้ช้า ส่งผลต่อการพัฒนาภาคเศรษฐกิจของประเทศ ด้วยเหตุนี้กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมหรือกสอ.จึงร่วมมือกับสถาบันทางการเงิน 14 แห่ง ประกอบไปด้วยธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทย ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารไทยพาณิชย์ และธนาคารกรุงศรีอยุธยา ที่จะปล่อยสินเชื่อสนับสนุนผู้ประกอบการ SME ให้มีโอกาสที่เท่าเทียมกันในการเข้าถึงเงินทุน โดยเฉพาะใน 5 อุตสาหกรรมหลักของประเทศ อย่างผลิตภัณฑ์ยางพารา ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ยานยนต์ และชิ้นส่วน อาหารเครื่องดื่ม และสิ่งทอเครื่องนุ่งห่ม
ก็หวังว่าอย่างน้อยเนี่ยก็จะช่วยให้ผู้ประกอบการเหล่านี้เข้าถึงสินเชื่อได้นะคะก็ตั้งเป้าเบื้องต้นก็ประมาณ 10,000 ล้านบาท
นอกจากนี้กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมยังได้ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลง ขอความร่วมมือการสนับสนุนสินเชื่อ เพื่อผู้ประกอบการวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมกับ 14 สถาบันทางการเงินทั้งภาครัฐและเอกชน โดยกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมจะทำหน้าที่ในการพัฒนาผู้ประกอบการให้มีศักยภาพก่อนจะส่งให้สถาบันทางการเงินพิจารณาให้การสนับสนุนทางด้านสินเชื่อเพื่อให้กระบวนการพัฒนาได้ครบวงจรและให้ผู้ประกอบการได้เข้าถึงแหล่งเงินทุนที่จะเอื้ออำนวยต่อภาคธุรกิจนั้นให้มากที่สุด ซึ่งภายในปีนี้กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมได้ตั้งเป้าให้ผู้ประกอบการ SME ขนาดย่อมได้สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนไม่ต่ำกว่า 500 ราย หรือคิดเป็นวงเงินกู้กว่า 1,900 ล้านบาท ส่วนในเดือนมีนาคม 2559 นี้ กระทรวงอุตสาหกรรมจะจัดงาน SME Spring Up เพื่อกระตุ้นให้ผู้ประกอบการที่สนใจได้เข้าอบรมให้มีการพัฒนาปรับปรุงด้านผลิตภัณฑ์ให้มีมาตรฐานมากยิ่งขึ้น
การที่จะพัฒนาผลิตภาพนะคะในการผลิตเพื่อที่จะลดต้นทุนนะคะ หรือในเรื่องของการนำเอานวัตกรรมใหม่ๆมาใช้ในการผลิตนะคะเพื่อที่จะมีผลิตภัณฑ์ใหม่หรือว่าปรับปรุงเอาเทคโนโลยีใหม่ๆมาใช้ในการผลิตก็ตั้งเป้าว่า คอร์สหนึ่งเนี่ยก็น่าจะ รับสมัครสักประมาณ 80-100 คนนะคะก็จะมีการประมาณใช้เวลาประมาณ2เดือน
การช่วยเหลือสนับสนุนให้คลัสเตอร์หรือกลุ่มธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมได้มีโอกาสเข้าถึงแหล่งเงินทุน นับว่าเป็นการเปิดช่องทางครั้งสำคัญให้ SME ไทย ได้แสดงศักยภาพ ได้ต่อยอดและพัฒนาผลิตภัณฑ์สู่มาตรฐานที่ดี และเทียบเท่าระดับสากล ซึ่งผลที่ได้ไม่เพียงช่วยผู้ประกอบการเท่านั้น แต่ยังจะช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศให้เติบโตตามไปด้วย